กันนะครับรีบไปเด้อ นะครับ ดังดัง โอ้โหเนี่ย พี่ๆอย่าลุกนะ ให้นั่งอยู่กับที่นะครับนะ เออเมื่อเช้าผมคุยกับพี่น้องที่มาเลเซีย พี่น้องมาเลเซียก็บอกว่าคนไทยเป็นคนที่มีระเบียบมากสวยงามมากมีรอยยิ้มที่ดีมาก นะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ย มีระเบียบมากนั่งตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองยังไม่ลุกไปไหนเลย นะวันนี้เราเราจะเป็นเจ้าภาพที่สร้างความสวยงามให้กับ ชาวต่างชาติได้เห็นนะครับนะวันนี้หลวงปู่ท่านก็ เหนื่อยนะแต่ว่าก็ออกมาหาลูกศิษย์ลูกหาเหมือนเดิม
พร้อมเพรียงกันตั้งนะโมพร้อมกัน
มันจะร้อนขึ้นนะครับเนาะเดี๋ยวหลวงปู่จะขาดอากาศหายใจเนื่องจากท่าน มีสภาวะเรื่องโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับเนาะก็ ต้องช่วยกันดูแลรักษาพระขันธ์นะครับ นะ เกินว่าท่านจะไปช่วยคนที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเท่านั้นนะครับมาสาธุครับ เดี๋ยวต่อไปนางรองนะ
อ๋อ หลานหลวงปู่ ที่ที่มาจากสุรินทร์อยู่ไหนที่จะมาฟ้อน
อายุใส่ละบัน
อยู่บ่อยู่บ่
เอาหลานหลวงปู่อยู่ใส่ละบัน
ที่มาเมื่อวานนี้อยู่ไหนเนาะ
ก็เป็นถอยเมื่อละบัน
อันที่ใส่มีให้ทุกผู้ อยู่บ่ เอามาเอามา เอาเข้ามาเอาเข้ามา
สวัสดีจ้าอีหลาน้อยชื่อพอเด็กหญิงพรทิพย์นินจันทร์เด้อจ้าเด้อหนูกะ เรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่จ้า อีพ่อชื่อนายสุวิทย์นินจันทร์แม่ชื่อนางสาวลีน่ารักเด้อจ้าเด้อ วันนี้อีหลามาลำถวายปู่กะตั้งใจมาเด้อจ้าเด้อ
อรุณรุ่งอรุณนะครับแล้วก็โรงแรม พีทูนะครับ เนเจอร์รัตนะครับบูติกนะครับกาฬสินธุ์ นะครับหจกแกลงไนท์นะครับเอนจิเนียริ่งนะครับ เฮีย ผมอ่านไม่ออกนะครับขออภัย นะครับ นะครับ สบ หกแปดศูนย์ขอนแก่นนะครับรีบไปเด้อ นะครับ
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นแจ้งมาแล้วทาง เขาเจ้าแจ้งมาทางเพจ ว่าสิมากราบ ผู้ใดอยากมากราบคือเพิ่นให้แจ้งมา คุณเพิ่นผู้เลาเขียนหยังใส่กระดาษอันนั้นไป เจ้า
อ่านะครับ ออกด้านนี้นะครับออกด้านนี้เด้อ ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุสาธุสาธุขอหลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะครับขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้เด้อหลวงปู่เด้อ นะร่ำรวยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยแบบถาวร นะครับ ก็ขอให้กลับบ้านไปโชคดี นะกลับมารอบหน้าขอให้นั่งรถเบนซ์มาทุกคนทุกคนเลยเด้อ ขอให้ร่ำรวยลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นะครับไม่มีคนจนนะครับนะขอให้มีแต่คนรวยๆ ขอให้มีแต่คนรวยด้วยศีลด้วยธรรม นะครับรวยแล้วขอให้รวยอีก นะครับเป็นมหารวยนะครับแต่หนึ่งในนั้นก็คือหลักของการทำบุญนะครับยึดหลักขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ นะครับขอบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจงมาเกื้อหนุนขอบารมีขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับจงมาเกื้อหนุนบุญที่พวกเราสะสมมาถึงจะได้แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขอบุญญาบารมีหลวงปู่เติมเต็มให้เต็มร้อยทุกคนนะครับ สาธุนะ ขอบารมีสิ่งที่พวกเราเคยสร้างสมมาในอดีตชาตินะจงมาเกื้อหนุน นะครับ <laughs> เออหลวงปู่ชอบเล่นตลกกับลูกศิษย์แบบนี้แหละ อ่าเออ <laughs> สาธุ <laughs> เออก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับโชคดีมีชัย